อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สรุปดราม่าโน๊ตอุดมเดี่ยว 13 นะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณโน๊ตอุดมแต้พานิชนะครับได้กลับมา comeback กับทอล์กโชว์อีกครั้งเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมากับเดี่ยว 13 นะครับ ซึ่งได้มีการฉายใน Netflix หากคุณผู้ชมท่านใดอยากดูก็ต้องดูใน Netflix นะครับ ซึ่งการทอล์กโชว์ของเขาเนี่ยนะครับครั้งนี้เป็นไวรัลทั่วในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่ามีการวิจารณ์การทำงานรัฐบาลนะครับ สตางค์ก็สรุปมาให้ว่าคุณโน๊ตอุดมเนี่ยได้พูดอะไรบ้างบนเวทีทอล์กโชว์นี้นะครับ วลีแรกที่คนแชร์กันมาเยอะคือเลือกชัชชาติก็ได้แค่ทำงานทำงานทำงาน แต่ถ้าเลือกลุงตู่จะได้แค่ทำใจทำใจและทำใจ ต่อมาวลีที่2ครับฟังให้ดีนะคุณผู้ชมครับ คุณโน๊ตอุดมแกพูดนะครับว่า สมมติว่าตอนนี้เราขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันอยู่ เป็นเครื่องบินที่เรียกว่าประเทศไทย ปกติเครื่องบินเนี่ยเขาขับด้วยกัปตันที่เชี่ยวชาญ แต่ตอนนี้กัปตันทั้งหลายที่ขับเครื่องบินเก่งขับเป็นไม่ได้ขับ ที่ขับอยู่เนี่ยก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัย อันนี้ก็แชร์กันไปเป็นไวรัลของโลกโซเชียลนะครับ อีกหนึ่งประโยคกันบ้าง ใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ ยืนยันเรื่องความโปร่งใสแต่ไม่ให้ตรวจสอบ พร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มีเพียง 84,000 นั่นคือจำนวนเซลล์สมอง จุดแข็งคือหัว จุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น ฉลาดพูดตอนไม่พูดฉลาดกว่า นายกผู้แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง ท่านผู้อาสามากู้ชาติ ชาติล่าสุดเพิ่งกู้ญี่ปุ่นไป นี่ก็แชร์กันไปเยอะนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่ามีการพูดถึงการเมือง มันจะต้องมีบางกลุ่มที่เห็นด้วยและบางกลุ่มไม่เห็นด้วยนะครับทำให้หลายคนไม่พอใจ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่ม Facebook เรารักลุงตู่อะไรง่ายๆว่าคนที่สนับสนุนรัฐบาลหรือว่าคนที่เชียร์ลุงตู่นะครับ ก็มีการมาอัปเดตข่าวสารนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะครับโพสต์ Facebook ประมาณว่า ซีดีโน้ตอุดมที่ผมสะสมไว้หลายสิบแผ่น ได้ลงขยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้ พร้อมแฮชแท็กเลิกสนับสนุนโน้ตอุดม หลังจากนั้นนะครับก็มีกลุ่มคนที่เห็นต่างทางด้านการเมืองเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม ซึ่งแน่นอนแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับ ก็จะมีบางคนที่ชื่นชมคุณโน้ตอุดมที่กล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์ที่ตรงกับทุกยุคทุกสมัยแบบตรงไปตรงมา ส่วนอีกฝ่ายนะครับก็จะออกมาโต้ว่าเป็นการพาดพิงกล่าวหาด้วยข้อความเท็จนะครับ หลังจากที่มีดราม่าระหว่างคนที่สนับสนุนรัฐบาลกับคนที่ไม่สนับสนุนรัฐบาลนะครับ คุณโน้ตอุดมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวสยบดราม่าดังกล่าวนะครับ พร้อมรูปภาพตัวเอง พร้อมระบุข้อความว่า #กูสะดวกแบบนี้อ่ะนี่คือดราม่าเดี่ยว13นะครับของคุณโน้ตอุดมที่ออกมา วิจารณ์รัฐบาลเป็นส่วนหนึ่งในทอล์กโชว์นะครับคุณผู้ชมสามารถไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Netflix แล้วกันนะครับคุณผู้ชมคิดว่าการวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยสามารถวิจารณ์ได้ไหมแล้วเห็นด้วยกับการวิจารณ์ของคุณโน้ตอุดมไหมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับนี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นในวันนี้หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวดังกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวดังให้คุณกับสตางค์ข่าวดังครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4:30 ถึง 5:30 ครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับ